โอ้โอ้ โอ้อย่างฟรีเลยครับโอ้ โอ้ โอ้ต้องยกขึ้นครับเนี่ย สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ครับสนธยาพาเพลินไปเคยก้อนสารครับพาท่านผู้ชมมา ชมรถไถครับ New Holland ที หกศูนย์เก้าศูนย์ ครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้าแรงครับ ของไร่โชคเกียรติชัยครับเสียโอ๊ตครับ คันใหญ่มากครับ ดู โอ้ได้รีวิวพอดี นี่ครับ นี่เขาเรียกพลานอะไรนะพลานสิบสิบ สิบสามอ่ะ พลานอะไรนะจาน น้องก็ไม่ได้ใจเหมือนกันครับต้อง ขอรายละเอียดอีกทีครับ แต่มันเป็น พลาน พลานลากครับ ไม่รู้เขาเรียกพลานอะไรความรู้ยังไม่มีครับ เดี๋ยวหาข้อมูลให้คราวหน้าครับ กี่นิ้วเนี่ย รู้ไหม ดูครับใหญ่มากครับ โอ้ นี่ครับมาฟังเสียงดูครับก่อนที่จะเริ่มงานครับ วัยรุ่นขับครับเนี่ย ใช่ธรรมดาครับ โอ้ เสียงก็หึมเลย โอ้ลงล้อ ยกสารขึ้นครับ โอ้ โอ้ โอ้ใหญ่ครับ เดี๋ยวบอกให้ อ๋อหักอันนี้เลยครับ ใหญ่มากครับร้อยหกห้า ยอด นี่ครับท่านผู้ชม ลงฮิปเปอร์ไปแล้วครับเสียดายมาไม่ทันครับ มาดูตอนที่เขาไถรอบหลังจากลงฮิปเปอร์แล้วครับ ตัวนี้ผมนับผลาญดูแล้วตัวผลาญมีอยู่สองหน้ากับหลังครับ มีอยู่ ข้างละเจ็ดใบครับ แต่ไม่รู้ว่ากี่นิ้วครับไม่มีความรู้ด้านนี้ครับเพิ่งเห็นนี่แหละครับ ใครมี คำตอบหรือรู้ว่า ผลาญชุดนี้ ชื่อผลาญอะไรก็ตอบช่วยให้ความรู้ในคอมเมนต์ด้วยครับ ผมเพิ่งเพิ่งมาเห็นเนี่ยแค่รถ New Holland ตัวร้อยหกห้าก็เพิ่งเจอครับครั้งแรกครับ คันใหญ่ของโชคกิตชัยเพิ่งออกมา อ๋อลงแล้วครับนั่นนะ เออ มาแล้วครับท่านผู้ชม New Holland T หกศูนย์เก้าศูนย์ ครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้าแรงม้าครับ ขุมพลังอันยิ่งใหญ่ครับเห็นแต่ร้อย ห้าห้าครับวันนี้มาดู หนึ่งร้อยหกสิบห้าครับ โอ้ ข้างละเจ็ดครับ มาดูครับเจ้ายักษ์นิวฮอลแลนด์ โอ้ อ๋อตอน ยกผลานขึ้นใช้ล้อลงครับ พอจะไถตัวนี้ก็ นี่ครับ เอาล้อขึ้น โอ้อ๋ออยู่กับระดับ ล้อยก เดินยากครับ <laughs> เดินบนก้อน ดินที่เขาไถแล้วครับ ไปนู่นแล้ว ทุกวันนี้ครับเกษตรกร ใช้เครื่องมือจักรกลใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ ยิ่งไถได้ลึกอ้อยยิ่งงาม ก็เลยต้องใช้คุมพลัง ร้อยหกห้ามาช่วยครับ ทีมงาน โชคเกียรติชัยครับ เสียโอ๊ตครับ โอ้ นี่ครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม เวลา กลับรถลงแปลงก็ เอาล้อลงครับยกผลานขึ้น โอ้ดูเลยขนาดเครื่องร้อยหกห้าครับ ยังดิ้นฟุบฟับฟุบฟับเลยครับ แสดงว่าใช้ พลังมหาศาลครับ นี่ครับ ใช้พลังมหาศาล โอ้โอ้ โอ้ยังฟรีเลยครับโอ้ โอ้ โอ้ต้องยกขึ้นครับเนี่ย โอ้ อู้ ติดต่อเปล่าครับ โอ้ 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 วันนี้ครับพาท่านผู้ชมมาชมทีมงานโชคเกียรติชัยครับกับรถไถ New Holland ครับหกศูนย์เก้าศูนย์ครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าแรงครับขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมนะครับฝากท่านผู้ชมที่กดติดตามกดแชร์กดไลค์ทางเพจสนธยาพาเพลินและช่อง YouTube ของสนธยาพาเพลินด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ